มุมเนี้ยที่หนูรู้มาคนไม่เคยรู้ ว่าจริงๆป้าก็มีมุมสงบแบบนี้อยู่ มุมสงบคืออะไรก็คือถูกลูกหลานเอามาปล่อยที่วัดนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นการกล่าวหาเจอกันที่ศาล
วัดนี้เนี่ยอยู่แถวย่านของถนนพระอาทิตย์ป้าตือจำได้ไหม
โอ๊ย
ป้าตือไป
อะไรอ่ะ
20 ปีนะคะ เราพาผู้หญิงคนนี้เลยว่ะ
ฉันเป็นผู้หญิงคนนี้เหรอฉันจะเต้นอย่างนี้
เรา โอ้เดี๋ยวป้าตือลอง
ฉันก็จะเต้น
อันนี้ป้าตือเต้นเหรอคะ
เต้น
สะใจจังเลยนะคะสำหรับการเปิดรายการในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเติ้ลรู้โลกรู้มาแล้วนะคะ วันนี้เป็นการเปิดรายการที่ค่อนข้างแปลกตานิดนึงนะคะเพราะปกติเนี่ยเจ๊เอกก็จะมีแค่น้ำกองให้กินนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะดิฉันเนี่ยแต่ตั้งกิติภาเปิดรายการได้ไฮโซมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยเติ้ลรู้โลกรู้นะคะ มีสปอนเซอร์แล้วค่ะ โอ้รอดแล้วตะมุน เสียงแต่ ออกจะไม่ปลดแล้วออกจากรายการแล้ว แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาขอขายของกันปลอบๆปลี้ๆนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเติ้ลเนี่ยมีเรื่องราวดีๆที่เติ้ลรู้แล้วก็อยากให้โลกได้รู้เกี่ยวกับนะคะแบบประกันของ AIA ที่มีชื่อว่า AIA MultiPay CI ค่ะ แบบประกันนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่อาจจะป่วยเป็นโรคร้ายแรงใช่ไหมคะแต่ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดชีวิตยิ่งกว่าแม่หนูโอชินนะคะป่วยแล้วป่วยอีกป่วยแล้วป่วยอีกแต่ว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากังวลอีกต่อไปนะคะเพราะว่าแบบประกัน AIA MultiPay CI โรคร้ายเจอจ่ายหลายจบไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายสักกี่ครั้งนะคะทาง AIA MultiPay CI ก็จะพร้อมช่วยเหลือทุกเมื่อค่ะ ทุกเมื่อจริงๆนะคะเพราะว่า AIA MultiPay CI เนี่ยให้คุณเคลมนะคะโรคร้ายแรงได้สูงสุดถึง 11 ครั้ง รวมความคุ้มครองให้สูงสุดถึง 800% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยแม่ สมมุตินะคะสมมุติถ้าเติ้ลเองเนี่ยซื้อนะคะทุนประกัน 1 ล้านบาทเติ้ลจะได้รับความคุ้มครองในวงเงินทั้งสิ้น 8 ล้านบาทคุณพระคุณเจ้า ยังไม่พอนะคะแบบประกันนี้เนี่ยยังเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ให้เราเนี่ยเคลมซ้ำบนโรคเดิมได้สำหรับ 3 โรคร้ายแรงระดับรุนแรงยอดฮิตนะคะที่เป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆทั้งนั้นเลยและที่คุ้มแบบคุ้มเวอร์คุ้มที่สุดนะคะในระดับที่เติ้ลรู้เนี่ยต้องรีบบอกให้โลกรู้นั่นก็คือถ้าหากคุณเป็นโรคร้ายแรงระดับรุนแรงใช่ไหมคะคุณหยุดจ่ายค่าเบี้ยไปเลยค่ะแต่ว่าคุณเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองยาวจนถึงอายุ 99 ปีนะคะ อยู่ให้ถึงเลยค่ะ เขาจะคุ้มครองคุณเองค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ซึ่งนะคะเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ แต่เติ้ลเนี่ยอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะคะ เวลาที่เราเป็นโรคร้ายแรงนะคะ แล้วถ้าเราเนี่ยอยากไปทำประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงในอนาคต ส่วนใหญ่เขาจะ say no ค่ะ no no ค่ะ ไม่มีหวัง ไม่มีวันที่เราจะได้ทำ เพราะฉะนั้นนะคะ AIA MultiPay CI ก็จะเป็นแบบประกันที่จะตอบโจทย์เรื่องโรคร้ายแรง ให้เราเนี่ยหายห่วงไปตลอดชีวิตเลยค่ะ และฝากไว้นะคะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่กลัวเรื่องโรคร้ายแรงที่เราจะกลับมาเป็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือใดๆนะคะ ฝากแบบประกัน AIA MultiPay CI นะคะ อย่าลืมว่าคุ้มครองเรื่องโรคร้ายแรงหายห่วง ที่สำคัญตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็ใกล้จะหมดเขตแล้ว ใครยังงุนงงสงสัยมีปัญหาคำถามเรื่องใดนะคะ เข้าไปดูได้นะคะที่ www.aia.co.th นะคะ หรือว่าใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูคอมเมนต์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ เราปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พักจากโฆษณานะคะ แล้วก็คิดถึงตัวเงินที่จะได้ในเทปนี้จริงๆเราไม่อยากจัดรายการแล้วนะคะ แต่ว่าเราได้นัดแขกรับเชิญไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งนะคะสถานที่ที่เราทำการนัดแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ อยู่ตรงเบื้องหน้าของดิฉันนะคะ นั่นคือวัดชนะสงครามนะคะ สถานที่นี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยได้เห็นอีกมุมหนึ่งของแขกรับเชิญ ไฮโซ เอานะ ซึ่งที่วัดชนะสงครามแห่งนี้นะคะ จะทำให้พวกคุณเนี่ยได้เห็นอีกมุมหนึ่งของแขกรับเชิญที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนนะคะอ่ะเราไปเจอกันที่วัดชนะสงครามค่ะ รายการ production พันล้านป้า
กองใหญ่มากเลยเพราะปกติดิฉันถ่ายดิฉันมีแค่2 คนเองจบแล้วถ่ายไปทำไมเยอะแยะสิ้นเปลืองมากเลยอ่ะ
อันนี้ production มันเกินใช่ไหมคะมันเกินเรื่อง
นี่คือ ก่อสงครามกันใช่ไหมคะเนี่ยดูถ่ายสิมีคนกี่คนเอามาทำไมสิ้นเปลืองพลังงาน
ทำไมป้ายังคิดกันเรื่องการแข่งขันอะไรอยู่ในวัดอยู่นะคะ คนละเรื่องกับที่โปรยหัวไปเลยอ่ะทำยังไงดีอะคะคุณผู้ชม
ไม่ต้องทำอะไรหรอก วันนี้ก็เอากระเป๋ามาสำหรับใส่ไวเลส
นี่กระเป๋าสำหรับใส่ไวเลสนะคะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้สำหรับเติ้ลรู้โลกรู้ EP 4 นะคะ วีนไปแล้วสุดฤทธิ์ค่ะป้าตือสวัสดี
เรียกชื่อใหม่
น้องลูกตือค่ะ
ไม่ตายลืมถอดหน้ากากโอ้ยตายละ น้อง
สวัสดีป้าตือ
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ
วันนี้เราเป็นการมาเจอกันที่แบบค่อนข้างแปลกตา
คุณถามจริงๆรายการคุณเนี่ยนางแมวป่าเขายังให้ทำอีกเหรอเขายังให้ทำอีกเหรอเขายังให้ทำอีกเหรอยังให้ทำอีกเหรอ
มีสปอนเซอร์แล้วนะป้า
คือสปอนเซอร์ฉันรู้เพราะว่าฉันเป็นคนบอกเองว่าเทปนี้ฉันมาเขาต้องซื้อเพราะปกติสปอนเซอร์ไม่ซื้อบอกถ้าเติ้ลนางแมวป่าเพราะเขา
คือ เป็นป้านี่เองที่พาฝรั่งแช่บ๊วยตายายแอดนะคะ
เดินหนี
มาสนับสนุนรายการเราวันนี้
ถูก และกะปินะฮะกะปิทรงเครื่องนะฮะของยายแจ๋วนะคะ
แต่ป้าจริงๆ ป้ามาพร้อมกับสปอนเซอร์เลยนะ
แบ่งครึ่ง
ไม่มีสปอนเซอร์แล้วค่ะเทปนี้มีแต่จะแบบป้าต้องจ่ายนะคะ
ไม่คือ ฉันรู้เพราะ3เทปมาแอนทองก็ไม่มีสปอนคนสองใคร
ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ครับ
สปอนก็ไม่มี
ใช่มาริโอเมาเลอร์ค่ะ
3 ไม่มีสปอน
แล้วทำไมถึงมีอย่างงงมากทำไมคนนี้
น้องลูกตือมาแปลว่ายังไงไม่อยากจะพูด
วันนี้เราคือบุญหนุนนำกันจริงๆป้าให้เรามาเจอกันที่นี่
จริงๆอะไม่ได้อยากจะมาเลยนะพูดตรงๆเลยคือบอกว่าทำบุญร่วมชาติกันนี่คือขอชาติหน้าอย่าเจอกันเลยสาธุ
ไม่มีอะไรดีสักอย่างแล้วเอาจริงๆอ่ะค่ะได้เลยค่ะจบแล้วขอบคุณมากสำหรับสปอนเซอร์ในวันนี้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่อยู่ใน IG อ่ะก็จะเห็นป้าแบบปรูดปราดมีชีวิตสังคมข้างนอกพาดงปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่ามุมเนี้ยที่หนูรู้มาคนไม่เคยรู้ว่าจริงๆป้าก็มีมุมสงบแบบนี้อยู่มุมสงบคืออะไรก็คือถูกลูกหลานเอามาปล่อยที่วัดนะคะ
ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการกล่าวหาเจอกันที่ศาล
มุมเนี้ยหนูว่าคนไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆป้าก็แบบชอบเข้าวัดทำบุญ
มาวัดเนี่ยดิฉันสำหรับดิฉันคือมาแบบว่าบริจาคค่าน้ำค่าไฟเพื่อให้วัดได้เป็นสถานที่ที่เวลาใครมีความสุขก็มาใครมีความทุกข์ก็มาวัดก็จะได้เป็นสถานที่ที่ทำให้แบบว่ากล่อมเกลาจิตใจคน
ค่ะ
ดูนางฟ้าโอ้ยบิน
มากตัดต่อนะคะ
โอ้ยช่วยดึงขาหน่อย
จ้าอันนี้ก็คือผีหาซาตานที่ดึงป้าลงมาโอเคไปตามป้าตือไปเลยป้าตือนำเลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
ป้าตืออธิษฐานไหม
เวลาไหว้พระนี่ก็จะอธิษฐานว่าขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆคนในโลกใบนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเป็นคนที่เวลาไหว้พระไม่เคยขออะไรให้ตัวเองให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขทุกคนในโลกอยู่อย่างมีความสุขบุพการีเราแล้วก็ผู้มีพระคุณมีความสุขอันเดียวที่เราจะบอกกับพระคือขอให้เรามีสติเราจะได้ทำสิ่งดีไปช่วยเหลือคน
ค่ะ มงสามต้องมานะคะตีคู่มากับแอนนาเสือ
แอนนางงูสิง
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกจุดนะคะ จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่วัดชนะสงครามใช่ไหมคะ
ค่ะ
วัดนี้เนี่ยอยู่แถวย่านของถนนพระอาทิตย์ป้าตือจำได้ไหม
โอ๊ย อะไร
ป้า
อะ
ตือไป <laughs> ซึ่งนะคะเติ้ลเนี่ยมีเรื่องที่รู้แล้วก็อยากให้โลกรู้และจริงเอาจริงคนน่ะรู้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วว่าที่ถนนพระอาทิตย์เนี่ยจะมีเซเว่นหนึ่งเซเว่นที่อะไรคะป้าตือ
ค่ะ ที่มีขาย <laughs> ข้าวผัดกะเพรา
มันยังไงคะเซเว่นทุกเซเว่นก็มีขายข้าวผัดกะเพราแต่เซเว่นที่ถนนพระอาทิตย์มันเป็นยังไงครับป้าตือ
ดิฉันออกเดทกับเขาครั้งที่สองเขาพาดิฉันมากินข้าวผัดกะเพรา
นี่คือคนรักของป้าซึ่งปัจจุบันก็คือเกือบ20 ปีแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ป้าบอกว่าเดทครั้งนี้มันทำให้ป้าประทับใจมาก พูดไปก็ไม่รู้ว่าจะ fake or not หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณป้านะคะนั่งรถตู้นะคะไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วเราจะมาคุยถึงเรื่องราวเรื่องแรกที่เติ้ลรู้โลกรู้กันคือเรื่องความรักของป้าตือค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะ
ค่ะ
จะไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะบริเวณหน้า 7-Eleven ของป้าตือนะคะ
เดทแรกอะฉันน่ะเป็นคนเลี้ยงเขาฉันเพราะว่าเขาทักไลน์มา
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ที่ส่ง message เขาไม่มีไลน์
อ๋อสมัยหนูยังไม่มีไลน์นะคะ
ดิฉันก็ไปกินข้าวกันดีเขาให้ฉันเลือกร้านฉันก็เลือกร้านโปโมโดโร
ค่ะ อ๋อคือร้านอิตาเลียน
ที่คอลาดร้านอิตาเลียนหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเขาบอกเขาขอเลี้ยงคืนดิฉันก็ยินดี
ค่ะ
แต่งตัวสวยมาก
โอ้ก็เราก็ต้องคิดว่ามันต้องเป็นเดทแบบว่า
แน่น แน่นมากปรากฏไปจบด้วยข้าวกล่องเซเว่นอีเลฟเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นต้องเข้าชั้นแล้วนะ
ถ้าไม่เข้าป้าตือก็เข้าเติ้ลรู้โลกรู้ได้นะคะแต่ต่อไป
โทษนะคะมันเป็นเรื่องของฉันนะ มันเป็นเรื่องของฉัน
แต่ป้าตือใช้พื้นที่รายการหนูในการ
แล้ว
on air อีกครั้งรีรัน
แต่ว่าเธอเคลม
เดี๋ยวเราจะไปดูกันเอาจริงๆเพราะหนูก็อยากเห็นมากเพราะว่าฟังสัมภาษณ์ป้ากี่รายการป้าก็จะแบบถ้าเรื่องรักป้าก็จะพูดถึงเรื่องนี้
เซเว่น
นี่ไงเซเว่นนี่
เซเว่นอันนี้
เซเว่นที่เดินตัดจากข้าวสารมาได้20 ปีนะคะเราพาผู้หญิงคนนี้เรียกว่า
ฉันเป็นผู้หญิงคนนี้เหรอ
เราพาเด็กผู้หญิงคนนี้กลับมาในที่ที่เธอเดทกับแฟนคนปัจจุบันคนนะคะป้าจะลงเหรอ
ลงเลยค่ะ
มานะ เดี๋ยวเราไปเมาส์กันต่อ
เปิด เซเว
เซ่เว่นนี้นะคะ
น
คุยเรื่องความรักของป้าตรงนี้เลยแล้วกันนะเพื่อไม่แบบให้ได้อรรถรสแบบภาพบรรยากาศคนรอบตัวก็จะรู้ว่าป้าก็คือรักคุณแฟนคนนี้มากแล้วก็คุณแฟนก็รักป้ามาก
ได้ มาก
ใช่ไหมคะ
1 2 3มากยาว1
จน
2 3 มาก
มาก
ยังไม่จบยังไม่จบ
มากโอเคจนก่อกำเนิดกลุ่มนี้ที่เป็นเพื่อนสนิทของป้านะคะเป็นกลุ่มที่มีชื่อว่าคอผอหรือว่า
คนอวดผัวค่ะ
กลุ่มคอผอเนี่ยจะมีใครบ้างป้าตือ
มีคุณฟอร์ด
พี่ฟอร์ดบก Vogue นะคะไทยแลนด์
คุณปุ๊กนะคะ
พี่ปุ๊กจงกลเป็น fashion director ใช่ไหมคะของ Vogue
fashion director ของ Vogue
ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในวงการทั้งนั้นนะคะท่านเนี่ย
ค่ะ คือสี่คนนี้ชอบอวดผัวมาก เวลาเจอกันปั๊บเราจะพูดแต่เรื่องการอวดผัว
ใช่เพราะว่าทุกคนก็คือมีสามีที่ดีมีผัวที่ดีที่น่าอวด
มีสามีดีแต่เพื่อนไม่ค่อยดีค่ะ
แต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เติ้ลเนี่ยรู้แล้วก็อยากให้โลกรู้ เวลาที่ป้าตืออยู่กับเพื่อนๆเนี่ยจะมีสายโทรศัพท์จากแฟนเนี่ยโทรหาป้าตือทุกชั่วโมงแต่เพื่อนทุกคนลงความเห็นกันว่าไม่ใช่แฟนโทรมาค่ะแต่ว่าเป็นป้าตือเนี่ย set alarm ตั้งโทรศัพท์ให้มันโทรหาป้าตือทุกๆชั่วโมงค่ะ
จริงๆแล้วดิฉันคุยกับบอทแล้วก็บอทก็จะพูดว่า love you ดิฉันก็จะต้องตอบว่า love you too
ทำไมป้าตือถึงทำเรื่องนี้อะคะเพราะอะไรคะ
มันเป็นความสามารถพิเศษ
คือป้าตืออยากให้แบบคนอื่นในโลกได้รู้ว่าแบบแฟนห่วงแฟนคิดถึงห่วงหาตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอป้า
คือเราก็ไม่กล้าพูดความจริงอะเนาะแต่จริงๆคือแค่มดมาไต่เขาก็โกรธแล้ว ทำไมทำปากงั้น เรามันคือของอร่อยอะ
ดังเช่นกะเพราไก่หรือกะเพราหมูที่เขาเดทกับเราครั้งแรก
ดังเช่นถูกค่ะดิฉันได้กลับมากินกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่าฮะ
วันนี้คุณก็เล่นเป็นผัวฉันก็แล้วกัน <laughs> ผัวซื้อมาให้กิน
ได้ครับเมียก็ ป้าตือไม่ปฏิเสธเรื่องเติ้ลรู้โลกรู้อันแรก
ไม่ปฏิเสธ
ที่ทุกคนประณามไม่ปฏิเสธเลย
ไม่เคยแคร์ใครไม่ชอบใจแล้วขอ
โอเคจากเซเว่นนะคะเดี๋ยวเราจะผ่านสวนที่เป็นเดทของป้าในค่ำคืนนั้น
สวนไปเลยค่ะคุณพี่สวนอยู่ตรงนี้ค่ะ
สวนตรงบริเวณสวนสันติ
จำได้ว่าดิฉันนั่งอยู่ตายเดนไม่ได้มาตรงนี้แบบนานมาก
หนูว่ามาเดทกับผู้ชายเยอะมากนะที่เนี่ย
อุ้ย
นี่
หนูมาเดทหรือมากิน
มัน <laughs> ได้คอมเมนต์เลยจากเนี่ย
ฉันจะพาไปชี้ที่เกิดเหตุ
ชี้จุดใช่ไหมชี้จุดใช่ไหม
ถูก
เดี๋ยวเราจะไปพาชี้จุดเกิดเหตุนะคะเป็นที่เชือด
แต่
อุ้ยป้าตื่นเต้นมากเลยป้าตื่นเต้นมาก
นี่ตรงนี้ บริเวณนี้ค่ะคุณขาดิฉันจำได้ว่าตรงนี้
ตรงนี้แหละค่ะ
ตรงนี้ค่ะดิฉันก็นั่งกินข้าวกล่องเซเว่นอีเลฟเว่นที่นี่นะคะ
ตรงนี้เลย ตอนนั้นกี่โมงวะตื่น
ประมาณ 2 ทุ่มกว่าเกือบ 3 ทุ่ม
โอ้ยอากาศกำลังแบบ
คุณคิดดูว่ายุงกัดขาดิฉันนะคะแต่ดิฉันก็ทนแล้วก็ฉันก็นั่งกินกันอย่างนี้ค่ะ
คุณหนูที่บอกว่าไม่ต้องได้เคยโดนยุงไต่ไรตอมแต่ว่า
ก็มานั่งกินกันตรงนี้
เป็นสถานที่รักนะคะที่เดี๋ยวเราจะไปแล้วเพราะว่ายามมาแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ไหนคะยำ 20 ปีที่แล้วหนูกับแฟนนั่งตรงนี้พี่ขอบคุณค่ะ
<laughs> พยานรักฟินมากฟินแทนป้ามาก
พอกินข้าวเสร็จเขาจะพาไปนั่งรถเมล์รอบวัดพระแก้วดูไฟกลางคืนเธอ
โอ้โหนี่มันคือหนังเลยนะป้า
คือเธอแล้วก็นั่งดูแบบวัดพระแก้วแล้วก็แบบว่า มีความสุขนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการมาตลอดชีว
นี่คือสิ่งที่ลูกตือตามหา
ิต ตามหาความเรียวของคนที่เขาเรียวจริงๆ
เข้าใจ
ก็เลยแบบว่าโทรไปบอกสามี
ค่ะ
เก่าว่า
พอแล้ว
you sorry นะ I คิดว่า I ไม่ไปเท็กซัสกับ you แล้ว
โอ้โหตอนนั้นต้องไปเท็กซัสเลย
ถ้าไปปั๊บก็เป็นมาดามอยู่เท็กอะเท็กซัสที่เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวอะนะคะ
เขาบอก <laughs> เป็นการตัดสินใจที่ถูกนะป้าหนูรู้สึกใช่ไหมคะ
มาก
เพราะว่าจากวันนั้นถึงวันนี้อย่างที่บอกว่า20 ปี
เขาทำหน้าที่บอทได้ดีมาก
อ่ะอันนี้ก็จบตำนานรักของป้าตือนะคะ ตำนานรักข้าวกล่องเซเว่นคนใกล้ชิดของป้าตือนะคะอย่างพี่เปียกที่ตอนนี้แบบลงคลิปด้วยกันในไอจีตลอด
ค่ะ อู้กับเมืองเจ้า
อู้กับเมืองนะจ๊ะบอกว่าจิตใจงามนะคะรักสัตว์
เวลาเจอแมวเจอหมาอะไรเงี้ยเราก็จะให้รปภ.บอกเธอไปซื้อข้าวให้แมวให้หมากินนะคือเราคิดว่าการที่เขามาอยู่ร่วมชายคากับเราโดยที่เขามาเองเนี่ยเราถือว่าเป็นสัตว์นำโชคจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อแบบมาประมาณเกือบ20
ค่ะ
ปีแล้วก็จะมีหมามาอยู่ใต้คอนโด
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลี้ยงมันไปที่น้ำแข็งก็มีแฟนคลับมากกว่าดิฉันอีกอะ
อืม
วันไหนถ้าลงรูปตัวเองเดียวนะยอดกดไลค์น้อยมากแต่พอลงรูปกับอีน้ำแข็งปั๊บโอ้โหยอดเป็นหลายพันเลยค่ะ
โอ้โห ซึ่งแสดงถึงความรักป้ารักสัตว์จริงๆ
คือจริงๆก็สร้างภาพอะ
ก็จะเข้าคำถามนี้ค่ะเพราะว่าคุณปุ๊กจงกลได้บอกดิฉันว่า
ค่ะ
เวลาที่ป้าเนี่ยเขาเล่นกับสัตว์ต่างๆลงคลิปวิดีโอใน IG เนี่ยเขาจะสะพายกระเป๋าตลอดเวลาเลยซึ่งปุ๊กเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอันเนี้ย
จะอวดหมาหรืออวดสัตว์หรือจะอวดกระเป๋าใช่ไหม
ถูกต้อง
มันเป็นคอนเทนต์สำหรับคนชอบ <laughs> คุณคะจะให้ดิฉันทำอะไรคะให้ฉันถือย่ามเหรอคะอันนี้ก็ถือกระเป๋าปกติ
ก็เราก็ถือของเราอยู่แล
ฉันมีปกติปุ๊บเธอมีปัญหาอะไรกับฉันนะมรดกไม่ต้องเอาแล้วนะที่ฉันจะให้เธออ่ะ
้ว อ่ะก็จีอย่างเงี้ยเจนนี่ได้ไหม
โอ้พวกนั้นโจรอย่าคบมาทีไรปล้นบ้านไม่ให้มาแล้วก็จะมา
ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นโจร
โจรกล้องวงจรปิดตอนนี้ที่บ้านติดอยู่ประมาณ300อันอ่ะก็ต้องทุกมุมอะทุกซอกอ่ะ
เดี๋ยวโจรจะขึ้น
300กว่าอันเวลาโจรมาปั๊บนี่เปิดสวิตช์กล้องวงจรปิดขึ้นเลย
ดูต้องดู
และก็ลิงก์ไปสอนอดินแดงเลยอ่ะสัญญาณมันบอกว่าโจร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 อย่างเงี้ย
นี่เองนะคะกอจิถึงฝั่งหนูมาถามป้าคำถามนี้ว่าทำไมถึงไม่ชวนกอจิและเจนนี่ไปบ้านอีกเลย
ว่า เพราะมึงเป็นโจรค่ะ
เราจะคุยกับป้าตือต่อเนาะแม้ว่าที่อ่านตอนนี้มันจะยาวที่สามารถตัดได้8 AP แล้ว
คือดิฉันบอกเลยนะคะว่าเน้นขอซื้อเลยค่ะ4 ตอนค่ะคุณมัดจำไปเลยค่ะ
<laughs> รับนะคะรับเลย
มัดจำเลยค่ะ
เรามาคุยกันต่อนะคะแล้วดิฉันก็จะปลดซับป้าตือไปเรื่อยๆนะคะดูว่าท้ายรายการดิฉันจะได้กี่อย่าง มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่คนจะคิดถึงป้าตือเสมอเวลาเห็นก็คือ
ค่ะ
part ในการทำงาน
ค่ะ
เราจะรู้ว่าป้าตือคืออยู่ทุกยุคป้าตือคือฆ่าไม่ตาย
ขอโทษนะคะในนี้ใส่ยาพิษไซยาไนด์เปล่าคะ
ก็มันมีเรื่องราวรายละเอียดการทำงานที่หนูอยากจะมาแชร์ให้โลกได้รู้ความน่ารักของป้าตืออันแรกเลยนะคะเวลาที่ป้าตือทำงานเนี่ยบางทีมันต้องมีสคริปต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกค่ะ
คุณแอมพ่อหมอบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
คือป้าตือเป็นคนทำงานแบบฉับไวกระฉับกระเฉงเหมือนแบบข้างในคือเด็กอายุ18แต่ว่าด้วยสังขารป้าตือค่ะเรื่องสายตรงสายตาเนี่ยบางทีมันห้ามไม่ได้ที่เขาจะยาวไปเรื่อยๆ
ค่ะ ถูก
คุณแอมบอกว่าฟอนต์ที่ทุกปกติเวลาสคริปต์มันจะมีแบบว่า cue card ให้ดูถ้าป้าตือดู cue card นะคะจากสวนสันตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิป้าตือจะเห็น
โนไม่ใช่ค่ะของแสนแสบ เห
พี่แอมบอกว่าป้าตือใช้ฟอนต์100
็น ไม่ใช่100ค่ะ250ค่ะ ทำแบบว่าตัวหนังสือตัวเล็กทำไปเพื่ออะไรเธอสายตาก็เสียไม่คุ้ม
อ๋อแต่เรื่องสายตาเนี่ยอันนี้อาจจะแบบเสื่อมวัยไปตามเวลา
ถอนคำพูดค่ะ สายตา
อาจจะยาวไปนิดนึงอ่ะใช้คำนี้แต่อวัยวะหนึ่งที่ดีมากที่พี่แอมบอกว่าดีเกินมนุษย์หูป้าตือพี่แอมบอกหูป้าตือดีมากป้าตือจะได้ยินหมดเลยว่าถ้ามีเสียงแลบแลบแลบเข้ามาป้าตือจะได้ยินตลอด
โอเค ค่ะ เนี่ยกำลังคุยกันแล้วเขา
นั่นนะคุยอะไรกันเขาคุยอะไรกันป้า
กำลังตกลงกันว่าเขาจะไปไหนต่อ
โอ้ยเลิศมากที่เขาบอกเขาจะไปไหนต่อเพราะเขารำคาญเสียงโต๊ะเราเนี่ยแหละ อย่างนี้ใครเมาไม่ได้เลยสิ
คือใครเมาก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมอะฮะคือเป็นคนไม่เคยได้ยินใครนินทา
ค่ะ แต่ด่าไม่ได้ด่าอันนี้ก็เป็นเรื่องหูของป้านะอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ล่ะเป็นเรื่องที่เติ้ลรู้แล้วก็อยากให้โลกได้รู้ค่ะ
อะไรคะ
ถ้ามีการถ่ายรายการกับป้าตือทีมงานจะต้องเตรียมปากกาเมจิกสีแดงไว้เป็นโหลๆเพราะว่าป้าตือเนี่ยเป็นคนติดปากกาเมจิกสีแดงมากไม่มีไม่ได้นางจะต้องเรียกหาและต้องเป็นปากกาเมจิกสีแดงเท่านั้นห้ามสีอื่นเด็ดขาด
ใช่ค่ะปากกาแบบนี้แต่เป็นสีแดง
อ๋อทำไมต้องเป็นสีแดงป้า
ก็ต้องวงเข้าไปนะวง keyword และเราก็จะดูจาก keyword แล้วหลังจากนั้นเวลาอัดนะคะ
เราก็จะ improvise
เราก็ improvise ไปเองคือเป็นคนไม่ตามสคริปต์ค่ะรายการมันก็เลยสนุกกว่ารายการของนางแมวป่าค่ะ
ใช่ ก็เห็นด้วยค่ะ
เอามาเดี๋ยวจะทำให้ดูเอาปากกาแดงมา
โอเคโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวป้า
มึงสคริปต์นี้เอามาทำไม
นี่ฟอนต์เท่าไหร่ฟอนต์2มันต้องอย่างนี้โว้ยอันนี้ก็ไม่เห็นเอาจริง
อันนี้ก็เล็กไปนะ
เดี๋ยวเราให้ป้ายกตัวอย่าง
อย่างเช่นทุกคนพูดว่าป้าตือมีพลังเหมือนเด็กอย่างเงี้ยเราจะวงไว้ว่าพลังเหมือนเด็กเป็น keyword หูดีมาก ไม่ชอบปิด เสียงโทรศัพท์
สุดท้ายเนี่ยดูเข้าอันนี้เลย
อันนี้เลยค่ะ
คุณมิกเฉลิมศรีบอกว่าเจอป้าตือครั้งแรกคือตอนมาทำ
ค่ะ
organize
ค่ะ
ไม่เห็นนางทำงานเลยมายืนเมาด้วยจนงานจบ
คนไหนชื่อมิกเฉลิมศรี
ที่คุณป้าไปงานวันเกิดเขามาไงคะ
มันคือใคร
ลืมไปแล้วใช่ไหมคะ
ลืมไปแล้วนางลูกทรพีลูกทรพีคนนี้
แต่สารระบบ
เดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตมาร์กแดงแล้วก็เขียนยันขออโหสิกรรมให้มัน
อันนี้คือตัวอย่างการใช้มาร์กแดงของป้าตือนะ
โอมเพียงนางมิกขอให้เพียงมีสติมีสติ
หยิกกูเอาหยิกลูกตัวเองอีดอกคนเขาให้ของขวัญไว้พรนี่หยิกค่ะ
เดี๋ยวของขวัญค่อยให้มันอีกทีหนึ่ง
ไปงานวันเกิดเขา
แต่ไม่รู้ว่ามันชื่อเฉลิมศรี
นี่คือตัวอย่างของป้าตือใช้ปากกาแดง เอาจริงๆเราจะรู้แหละว่าป้ามีเพื่อนหลากหลายมากเพราะว่าป้ารู้จักคนเยอะแล้วก็มีแต่แบบตื้อสนงตื้อสนิทใดๆ
ค่ะ ค่ะ
หนูอยากจะคุยถึงสองคนที่หนูรู้สึกว่าเป็นแรงผลักดันเป็นลมใต้ปีกที่ทำให้ป้าแบบโบยบินมีชีวิตอย่างมีความสุขทุกวันนี้นั่นก็คือพี่เลี้ยงก็คือพี่นุช
ค่ะ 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 พี่นุชกับพี่ต้อม
อีกท่านหนึ่งเป็นคนขับรถนะคะวันนี้
พี่มงคล
คุณมงคล
พี่มงคลนี่ไม่ได้เป็นคนขับรถนะคะเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนโอ้ย
ทำงานเป็นทีมถ้าจะปล้นก็ต้องปล้นเป็นทีม
ค่ะ
<laughs> พูดกับเขาตลอดเวลาว่าพี่มงคลรู้เปล่าว่ารถเนี่ยมันไม่ใช่รถตือเลยนะมันเป็นรถของพี่นะ
ค่ะ
และพี่เป็นคนเลือกรถเองเพราะฉะนั้นหนูมีหน้าที่นั่งและพี่มีหน้าที่พาหนูไปทำงานแล้วก็เราทำงานเป็นทีมเวิร์ค
คือป้าตือให้พี่มงคลเลือกรถเลย
ถูกต้อง
อุ้ย
เพราะว่าเขาเป็นคนดูแลตือ
เพราะเขาก็ต้องเป็นคนใช้มันเขาจะรู้ทุก
ใช่ตือไม่ได้ขับเวลาใครที่แบบว่าวีดวีดวีดบางทีไปบริษัทอื่นเนี่ยไปบางบริษัทแล้ววีดใส่พี่มงคลเนี่ยดิฉัน
ค่ะ
cancel งานเลย
มันมีเรื่องหนึ่งซึ่งพี่มงคลแล้วก็พี่นุชเนี่ยบอกหนูในมุมที่คนไม่เคยรู้เกี่ยวกับป้าตือ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือ
พูดดีๆนะเงินเดือนเนี่ยจะหายก็เพราะคราวนี้
เรื่องที่เติ้ลรู้แล้วก็อยากให้โลกรู้ก็คือ
อย่าบอกว่าพี่มงคลเป็นกิ๊กฉัน
อะไรคะ <laughs> ปล่อยพี่มงคลไปเถอะค่ะ
เขามีลูกมีเมียแล
ใช่
้ ว
เวลาที่ป้าตืออยู่กับพี่มงคลแล้วก็พี่นุชคนที่ดูแลป้าตือป้าตือจะมีมุมที่คนไม่ค่อยเห็นนั่นก็คือป้าตือจะเปิดเพลงแล้วก็โยกตามเพลงโชว์ลีลาการเต้นให้พี่มงคลกับพี่นุชได้ดู โชว์ให้พวกหนูได้ดูได้ไหมคะ
เพลงอะไรบ้าง
วอเอ ป้าตือเต้นวอเอเป็นไหม
วอเอเต้นไม่เป็น
วอเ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 อวอเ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 อวอเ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 อ
ตรงนี้เหรอ
ท่านี้เหรอป้า
ไม่ดิฉันเต้นอย่างนี้ดิฉันจะเต้นอย่างนี้
เดี๋ยวป้าตือลอง
ดิฉันก็จะเต้น
อันนี้ป้าตือเต้นเหรอคะ
เต้น ทำไมอ่ะ
ป้าตือไม่ได้ยืดเส้นยืดสายตอนตื่นแล้ว
ไม่ค่ะรำไทยเก๊กที่บ้านค่ะ เวลาอยู่บ้านเนี่ยพูดจริงเพลงที่เปิดเพลงชื่อเพลง I Feel Love I Feel Love
แล้วเราก็จะแบบว่าเลื้อยๆของเราได้
เป็นสาวยุค eighty ไง
เข้าใจ
อายุ80
มันมีประโยคนึงของพี่มงคลซึ่งหนูฟังแล้วหนูบอกโอ้มันทัดใจมากแล้วหนูเข้าใจเลยว่าทำไมเหมือนป้าถึงบอกว่าพี่มงคลคือเพื่อนป้า
ค่ะ
หนูขออ่านละกันมันจะได้แบบไม่ผิดจากประโยคที่พี่มงคลพูดมาพี่มงคลบอกว่าเคยมีเหตุการณ์ที่พี่มงคลเนี่ยสัมผัสได้ว่าป้าตือมีเรื่องเครียด
ค่ะ
ป้าตือจำได้ไหมพี่มงคลเนี่ยเลยแบมือให้ป้าตือ
แล้วเอาวางไปแล้วเขาก็หยิบ แล้วเอาทิ้ง ทุกครั้งที่เวลาเรามีแบบว่าอะไรที่บอกว่า
ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจคุณอยู่ในรถสองคนไม่ควรตือครับเอามานี่เดี๋ยวผมแบบว่าเอาทิ้งให้แล้วก็ปุ๊บใส่มือผมก็เปิดหน้าต่างแล้วโยนทิ้งข้างนอกหลังจากนั้นเขาก็เปิดประตูแล้วบอก action <laughs> ดีเขาพูดอย่างนี้ตลอดเลยฉันก็ไปหาเงินหางาน
โอ้ ยที่หนูฟังเองหนูยังมาเฮ้ย
ค่ะ
การมีคนรอบตัวแบบนี้มันแบบดีมากเลย
ดีเราทำงานเป็นทีมเวิร์คค่ะ
งั้นหนูอยากให้ป้าพูดถึงแบบทั้งสามท่านไหมคะป้า พี่นุชพี่ต้อมแล้วก็พี่มงคล
พี่ต้อม ต้องบอกเลยว่าทั้ง3คนเนี่ยมันเหมือนคนในครอบครัว
ค่ะ
พี่นุชพี่ต้อมพี่มงคลสามีเรามีปูมีลุงบอลมีใครลูกหลานนะคนที่อยู่ในเนี่ยน้องในออฟฟิศทั้งหลายเลยนะทุกคนก็จะเป็นไข่แดงของเราเพื่อนสนิทก็จะอยู่ในวงไข่แดงแล้วก็จะมีวงไข่ขาวแล้วก็มีวงเปลือกไข่แล้วมีวงนอกไข่
ค่ะ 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 หนูอยู่ตรงไหนอะ
หนูอยู่นอกเล้าไก่
แล้วไข่ใบเนี้ยที่เป็นแบบวงของป้าเนี่ย
ค่ะ
ป้าจะคือดูแลหรือว่ายังไง
ตือดูแลเขาด้วยใจคนเราถ้าเวลาเราดูกันเนี่ยดูแลกันเนี่ยต้องดูแลใจเขาไม่ใช่ว่าดูแลแค่แบบว่าภายนอกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันต้องคือบอกว่าใจเขาใจเราเวลาเรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ดีกับเขาเราจะเดินไปบอกว่า
ค่ะ
sorry นะขอโทษนะพี่อะไรเงี้ยก็จะคุยกันอย่างนี้ที่บ้านเนี่ยพูดคำว่า sorry ขอบคุณเนี่ยบ่อยมากบางทีเรามีเรื่องที่เราแบบว่าไม่สบายใจเราก็จะเดินไปบอกเขาบอกว่าพี่หนูขอคุยเรื่องนี้นะนี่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 เราเคลียร์กันนะมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพี่มงคลก็จะอย่างนี้
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะความเครียดไปทิ้งให้
แล้วก็เปิดประตู action มึงไปหาเงินเดี๋ยวนี้
<laughs> และนี่คือเติ้ลรู้โลกรู้ป้าตือค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะวันนี้อารมณ์เราสวิงมากนะคะเดี๋ยวสงบเดี๋ยวเป็นบ้าเดี๋ยวมาดราม่าวันนี้ขอบคุณจริงๆนะป้าที่สละเวลามาให้นะคะของเรา
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณร้านขอดยาช
เดี๋ยวให้ป้าตือเพลิดเพลินกับอาหารนะคะแล้วลากันไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับเติ้ลรู้โลกรู้ EP หน้าสำหรับ EP นี้ฝากกด
ไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะคะบอกเลยนะคะ
กระดิ่งดิงริงริงด้วยนะคะ
ก็พูดเองสิ
<laughs> วันนี้เติ้ลกับป้าตือลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ค่ะระหว่างแพนเค้กกับหนูพี่ว่าอะไรนะกินไม่ต้องตอบเลยไม่ต้องตัดสินใจเลยอะ
แพนเค้ก คือสิ่งที่คิดอะคือแพนเค้กเข็มนี้จะมีก่อนแต่สิ่งที่ในหัวพี่เขาเห็นคืออีแพนเค้กค่ะ
อ๋ออีแพนเค้ก ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะไม่เปลี่ยน
อยู่มุมอุโบสถด้วยท่าพิตินาในเพลงประวัติศาสตร์แล้วเมื่อกี้นะตอนถ่ายเนี่ยฝรั่งเดินผ่านไปผ่านมานักท่องเที่ยวแวะมาตลอดเป็นอะไรกันคะ
ฉันสเปคฝรั่งมาพร้อมน้ำจิ้มบ๊วยเกลือ